สวัสดีชาว wemade ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคยเดี๋ยววันนี้เรามาดูอัปเดตความคืบหน้าของ Legend of Ymir กันดีกว่า ว่าตอนนี้ตัวเกมไปถึงไหนแล้วนะ เพราะว่าสองผู้พัฒนาหลักๆเนี่ยเขาออกมาให้ข้อมูลพวกเราเพิ่มเติมแล้วด้วย คือสองคนนี้เขากำลังถกเถียงกันอยู่ว่า สิ่งที่เรากังวลใจในเรื่องของเกมเนี้ยก็คือว่ามันควรมีระบบ auto ไหม หรือไม่ควรให้มีดีกว่า ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไง กับสิ่งที่สองผู้พัฒนาตอนนี้เขากำลังถกเถียงกันอยู่ คือตอนนี้จะเห็นได้ว่าเกมที่ออกมาใหม่ๆ ก็ชูโรงมาเลยว่าเป็นเกมไม่มี auto ไร้ auto แต่ส่วนมากเกมในตลาดทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะมีระบบ auto อยู่แล้ว เพราะเกมก็คือเจ้าของธุรกิจ ผู้ผลิตเกมเนี่ยคือเจ้าของธุรกิจ เขาก็ต้องมองหากลุ่มฐานลูกค้าที่เป็นกลุ่มวัยทำงาน แต่ทีเนี้ยวัยเนี้ยเวลาในการเล่นเกมเนี่ยมันน้อย แต่เขาก็มีทุนทรัพย์ในการที่จะสนับสนับสนุนเกม เขาก็เลยพุ่งตรงมาที่พวกเรานี่แหละ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าถ้าเกมมันไม่มี auto คุณจะต้องนั่งเฝ้าหน้าจอทั้งวัน มันเป็นไปได้เหรอ แม้แต่คุณจะนอนหลับเนี่ย คุณจะเปิดทิ้งไว้ได้ไหม มันก็เปิดทิ้งไว้ไม่ได้ แบบนี้เราจะสามารถพัฒนาตัวละครไปได้ยังไง ถ้าเกิดพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยไม่ใส่ระบบ auto เข้ามาให้พวกเรา แต่เรื่องนี้ทุกคนไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่ามันเป็นผลพวงมาจากพวกเขาเนี่ยไปส่องคอมเมนต์ใน Facebook เอ้ย ไปส่องคอมเมนต์ใน YouTube แล้วปรากฏว่า พวกเขาก็เลยเก็บเอามาปรึกษากัน เพราะว่าในคอมเมนต์ใน YouTube ส่วนใหญ่เนี่ยอยากให้เกมไม่มีระบบ auto เขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่พวกเราเนี่ยไม่สนใจความคิดเห็นเหล่านี้นะ พวกเราเนี่ยนั่งอ่านทุกประโยคทุกอย่างที่พวกคุณนำเสนอมา แต่พอลองนึกถึงความเป็นจริงแล้ว ผู้เล่นส่วนใหญ่เขาก็เล่นเกมบนมือถือ มันแทบจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าระบบ auto เนี่ยมันมีความสำคัญมาก ทีเนี้ยเราลองมาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่พวกเขาใส่มาใน Legend of Ymir เนี่ยผมนั่งดูอยู่สักพักใหญ่ๆ แล้วก็ตกผลึกขึ้นมาได้ว่า แต่ละระบบแทบจะอ้างอิงมาจากเกม Mir โฟร์ เลย เพราะฉะนั้นเกมนี้เหมือนเป็นเกมน้องของ Mir โฟร์ เลยนะ อาจจะเป็นตัวคั่นเวลาที่มาคั่นเพื่อรอ Mir ห้ามาหรือเปล่า สิ่งแรกที่พวกเขาใส่มาให้พวกเราเนี่ยก็คือ ระบบที่เรียกว่า น่าจะเป็นเหมือน dungeon หรือ map นะการเปิด map ทีนี้การเปิด map ของพวกเขาเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เราจะต้องทำมั้ง ถ้าเราดูจากตัวอักษร นะซึ่งมันจะต้องไปแปล translate แหละมันก็จะมีทั้งเงื่อนไขต่างๆที่เราจะต้องทำ แล้วก็มีทรัพยากรที่จะต้องใช้ในการปลดล็อก มันก็จะเหมือนกันกับของ Mir โฟ แต่ของ Mir โฟ ไม่ไม่ได้มีอะไรพวกนี้นะคือถ้าคุณจะเปิด map คุณก็สามารถที่จะไปดำเนินภารกิจเนื้อเรื่อง ก็สามารถที่จะไปได้เลยอย่างที่สองผมขอเรียกมันว่าระบบจตุรัสเวทมนต์แล้วกันเพราะของ Mir โฟ มันเรียกแบบนั้น ของ Mir โฟ เนี่ย มันสามารถที่จะ warp ไปห้องต่างๆได้ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ทุกคน คุณอยากได้ทรัพยากรอะไร คุณก็สามารถที่จะ warp หาแบบนี้ได้เลย ซึ่งของ Legend of Ymir ก็สามารถที่จะ ทำได้เหมือนกัน เนี่ย เห็นไหมเจอชื่อแดงๆแล้ว เนี่ยเราสามารถที่จะ หมุนไปหมุนมาได้แบบนี้เลยแต่ทีนี้ของ Legend of Ymir เนี่ย มันจะมีความพิเศษกว่าของ Mir โฟ ก็ตรงที่ว่า เราสามารถที่จะ ขึ้นไปบนเนี้ยแล้ว พี วี พี ได้ คือมันจะรวมอยู่ใน ตั๋วเดียวกัน คุณเลือกได้เลยว่าจะไป พี วี พี หรือไป พี วี อี อยากจะไปหาทรัพยากรก็สามารถที่จะวาร์ปหาได้ เห็นไหม เนี่ยถ้าคุณต้องการที่จะวาร์ป เห็นไหมอย่างคุณจะอยากมาเก็บเลเวลก็วาร์ปมาหามอน อยากจะไปตีบอสก็วาร์ปมาที่ห้องตีบอสแต่ว่าอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบสุ่ม นะเหมือนกันกับของ Mir โฟ เลยคุณสามารถที่จะวาร์ปไปวาร์ปมาได้ตามใจชอบ อีกระบบหนึ่ง ระบบที่สามผมคิดว่ามีความคล้ายคลึงกับของ Mir โฟ เช่นกันแต่ของ Mir โฟ น่าจะเรียกว่า คัมภีร์ นี่นะ เนี่ยก็คือการเอาสิ่งของต่างๆที่คุณหามาได้ก็เอามายัดลงสมุดแล้วก็จะได้ status เสริมที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ส่วนของ Legend of Ymir เนี่ย ก็ เช่นกันแต่เขาจะเรียกว่า Diary คุณลองสังเกตด้านขวามือสิมันมี status บอกคุณอยู่ เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเอา ทรัพยากรต่างๆเนี่ยมาลงมาลงบันทึกไว้ในไดอารี่พวกนี้เราก็จะได้ status เพิ่มเติมซึ่งก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมีความ เก่งขึ้น เหมือนกับของ Mir โฟ เมื่อกี้เลย อย่างที่สี่ เขาเรียกว่า ระบบ Raid แล้วก็ Raid Boss เนี่ยทุกคนอันเนี้ยมันมีทั้งแบบ ลงห้าคนลงสิบห้าคน มันก็เหมือนกับของ Mir four เป๊ะเลยถ้าของ Mir four มันจะอยู่ที่เนี่ย Raid Raid เนี่ยก็คือลงแบบห้าคนการจู่โจมบอสก็คือลงแบบสิบห้าคน นะของ Legend of Ymir เนี่ย ก็เหมือนกัน เหมือนกันสี่ระบบแล้วนะ ระบบแรกอะไรนะ Map นะการเปิด Map แต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันระบบที่สองจัตุรัสเวทมนต์แต่ของ Ymir เนี่ย สามารถที่จะขึ้นไป พี วี พี ได้ถ้าคุณอยาก พี วี พี ระบบที่สาม คือ ระบบ Diary ก็จะไปเหมือนกับระบบคัมภีร์ของ Mir four ระบบที่สี่ที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือการลง raid แบบห้าคนแล้วก็แบบสิบห้าคนแต่ทีนี้ เขาพวกเขาเนี่ยสองคนก็ปรึกษากันต่อว่าจะทำยังไงให้สามารถเห็น buff ต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นได้ เพราะ ผู้คนที่เล่นส่วนมากเนี่ยจะเล่นในโทรศัพท์มือถือ มันทำให้ไม่สามารถที่จะมองเห็น buff แล้วก็พลาดโอกาสที่จะทำ damage พลาดโอกาสที่จะหลบการโจมตีของศัตรู เขาก็เลยแบบ คืออยากจะทำให้ buff เนี่ยมันชัดเจนอาจจะโชว์อยู่ที่หัวเลยไหมหรือว่ายังไงอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ อย่างที่ห้า ที่มันมีความเหมือนกันก็คือว่า เขาจะใส่ ระบบที่คุณจะต้องคอยแก้ไขปริศนา ถ้าของ Mir four ก็น่าจะคล้ายๆกับภารกิจคำขอหรือภารกิจลึกลับ เนี่ยทุกคนมันมีความเหมือนกันมาก ลอกแบบกันมาเลย แล้วคุณจะต้องแบบวิ่งหาตามหลืบตามซอกตามมุมตามเขากระโดดหน้ากระโดดหลังเพื่อที่จะไปหาของที่เขาต้องการที่จะ ให้เราหามานะมันก็จะมีความยากความท้าทายเนี่ยเกิดขึ้นมา แต่เนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ที่แน่ๆถ้าเราสามารถทำสำเร็จก็จะได้ของ ตามที่เขาเนี่ย ระบุไว้ เห็นไหมมันก็จะมีแบบขึ้นไปเปิดหีบนะ ถ้าเปิดแล้วเจอของตามที่ต้องการก็ สำเร็จผ่านภารกิจนั่นเอง <laughs> มันมีความคล้ายคลึงกับของ Mir four ไม่มีผิดทุกคน เหมือนกันเนี่ยห้าระบบแล้วนะ ทีนี้ พวกเขาก็ปรึกษากันต่อว่า เฮ้ย มันจะมีอีกระบบหนึ่ง ที่คล้ายกับของ Mir four อีก ระบบนี้ถ้าให้ผมเรียกมันเรียกว่าระบบ ศักยภาพแล้วกัน เนี่ย คือตรงเนี้ยเขาระบุว่าคุณสามารถที่จะเลือกเล่นได้เลย ว่าคุณอยากจะเล่นไปเป็นสายไหน ต่อให้คุณเลือกอาชีพนักธนู อาชีพนักดาบพลหอกหรืออะไรก็ตามแต่ คุณก็สามารถที่จะแบบระโยงระยางเปิดจุดชีพจรต่างๆ ให้ตัวละครของคุณเนี่ยไปทางสายที่คุณชื่นชอบ อยากจะเล่นสายโจมตีนะก็อัพไปทางโจมตี สาย crit damage สาย damage สาย critical อะไรต่างๆ คุณก็สามารถที่จะอัพไปได้ เห็นไหม นี่คุณสามารถที่จะเปิดจุดพวกนี้ได้เลยฟับ เห็นไหม อยากจะได้ status แบบไหนนะ แต่ทีนี้ทรัพยากรน่าจะยากเลยทุกคน เพราะระบบเนี้ยมันจะคล้ายกับของ Mir โฟร์ไม่มีผิด ของ Mir โฟร์มันเรียกว่าศักยภาพ เนี่ย มันก็เป็นการเปิดจุดนะ เห็นไหม เปิดจุด เปิดพออัพสำเร็จปุ๊บ เราก็จะได้ status ตามที่เขาระบุเอาไว้ ของ Legend of Ymir ก็น่าจะคล้ายๆคลึงกัน เห็นไหม มันจะมีบอกทางด้านขวามือทุกคน แต่เนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นระบบที่กินตังค์พวกเรามากๆ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่าว่ารอบหน้าเนี่ย พวกเขาจะมาอัปเดตเรื่องราวอะไรให้พวกเราได้รู้กันอีก ใกล้ละ ใกล้ได้เล่นละ และผมคิดว่าเกมนี้แหละ จะทำให้ผม move on จาก Mir โฟร์ ได้ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว bye bye